สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับเรื่อง ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยตาม กฎหมายใหม่ นะครับซึ่งซึ่งผม เชื่อว่า หลายท่านยังอาจจะงงอยู่นะครับเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะมีการแก้เป็นอยู่ สองอย่างนะครับ หนึ่งก็คือว่าดอกเบี้ยถ้าเกิดไม่ได้กำหนด เอาไว้เลยนะครับ จะคิดร้อยละสามนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ยมันจะบวกเพิ่มอีกสองก็คือ เป็นร้อยละห้า แต่คราวนี้เนี่ย ปัญหาที่เราเจอกันเนี่ย เราจะงงนะครับว่า เมื่อใดจะ เรียกร้อยละสามเมื่อใดจะเรียกร้อยละห้า ผมจะบอกให้ท่าน จดจำไว้นะครับง่ายๆเลยครับมันมีทริคนิดเดียวเองครับ เรื่องนี้เนี่ยเรามาพูดกันไม่น่าเกิน สิบ นาทีก็น่าจะรู้เรื่องแล้วนะครับก็คือว่า ดอกเบี้ยเนี่ย เอาง่ายๆ เป็นเรื่องเงินกู้นะ ถ้าเกิดว่า มีการกู้ยืมกันแล้วเนี่ย และไม่ได้ลงดอกเบี้ยกันไว้เลยเนี่ย ไม่ได้คิดดอกเบี้ยเลยนะ ก็ไม่มีสิทธิ์คิดดอกเบี้ย แต่จะมีสิทธิ์คิดดอกเบี้ย เมื่อมีการผิดนัด คำว่าผิดนัดนี่มันก็เข้าไปดู กฎหมายแพ่งตามมาตราสองศูนย์สามกับสองศูนย์สี่ นะครับถ้ามีการทวงถามแล้วก็จะเกิดการผิดนัดทันที หรือถ้ามีกำหนดเวลาชำระหนี้ไว้ก็จะผิดนัดตั้งแต่วันครบกำหนดทันที เช่น เราบอกว่า ให้กู้ยืมได้ถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยไม่ได้กำหนดดอกเบี้ยไว้เลยนะครับ พอครบกำหนดวันที่ สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปุ๊บ ผิดนัดทันทีถ้าไม่ชำระเงินนะครับสมมติว่ายืมไป หนึ่งหมื่น บาท ก็จะผิดนัดนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทันทีโดยเรามีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยได้ ร้อยละห้านะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเรามีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยผิดนัดในหนี้เงินเนี่ยได้ร้อยละ เจ็ดจุดห้า แต่ตอนนี้เนี่ยเหลือร้อยละห้าแล้ว จำง่ายๆเลยถ้าผิดนัดเมื่อไหร่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกู้ยืมละเมิด เรื่องจ้างทำของอะไรก็ตามเนี่ยอันนี้ได้คิดดอกเบี้ยผิดนัดได้ร้อยละห้าทันทีเลยคิดง่ายๆเลยไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นเลยผิดนัดปุ๊บคิดร้อยละห้าทันทีเลยทุกกรณีทุกทุกเรื่อง นะทุกเรื่องนะ จำแค่นี้พอไม่ต้องไปจำเยอะทุกเรื่องผิดนัดเมื่อไหร่ปุ๊บคิดร้อยละห้าทันทีเลยและตอนมีคำขอท้ายฟ้อง ให้ชำระหนี้นับแต่วันถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจังหวะชำระหนี้ครบถ้วนร้อยละร้อยละห้าเหมือนเดิมเมื่อก่อนเรากำหนดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดห้า แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเรากำหนดเป็นร้อยละห้านะครับ เจ็ดจุดห้า นี่หมด หมดสิทธิ์แล้วนะครับนับนับนับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเมษายนปีหกสี่เป็นต้นมาเนี่ยดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นร้อยละห้าแล้วนะครับ อะไรที่มันไปค้างอยู่ในศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเนี่ยที่เราเรียกดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ยเขาก็จะปรับลดลงมาทันทีเลยนับแต่วันที่สิบเอ็ดเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราย้อนกลับไปเราเราย้อนกลับไปว่า เอ๊ะแล้วไอ้ดอกเบี้ยร้อยละสามนี่แม่งจะคิดตอนไหนวะ <laughs> นะเราก็ เออนั่นสิมันคิดตอนไหนและเมื่อไหร่มันจะคิดจะใช้ร้อยละสาม ง่ายๆเลยครับร้อยละสามเนี่ย มันใช้เฉพาะเรื่องเงินกู้นะอย่างเดียวนะ ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นเงินกู้อย่างเดียวนะไม่ใช่อย่างอื่นนะ อ่ะงงอ่ะงงอ่ะงง เงินกู้เนี่ยเขาบอกว่าให้คิดอัตราดอกเบี้ยได้ไม่เกิน ร้อยละ สิบห้าใช่ไหม อ่าอันนั้นคือดอกเบี้ยตาม กฎหมายนะที่เขาให้คิดได้แต่ ถ้ามีการกู้ยืมเงินกัน เมื่อใด ถ้าไม่ได้กำหนดดอกเบี้ยไว้ แต่ดันเขียนว่าให้คิดดอกเบี้ยตามกฎหมาย อ่าคำว่าตามกฎหมายเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตามกฎหมายคือร้อยละ เจ็ดจุดห้า แต่เดี๋ยวนี้ถ้าระบุลอยๆว่า คิดดอกเบี้ยกันตามกฎหมายมันจะเหลือร้อยละสามโดยทันที เห็นไหมคือมันต่างกันตรงนี้เห็นไหม หรือ ถ้าคุณไม่ได้กำหนดแบบนี้แต่คุณก็ไปเขียนสัญญาปกติเลยว่าดอกเบี้ยร้อยละสิบดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าต่อปีอันนั้นบังคับใช้ได้หมดเลยแต่เมื่อใดที่คุณบอกว่า คิดดอกเบี้ยตามกฎหมายตามกฎหมายเมื่อไหร่ปุ๊บมันเข้าร้อยละสามทันที ไม่งงนะแค่นี้เองมีทริคแค่นี้เองและใช้เรื่อง เงินกู้เท่านั้น ไม่ใช้เรื่องอื่นเลยจะเป็นซื้อขายจ้างทำของกันคิดดอกเบี้ยถ้ามันมีกำหนดว่า ให้คิดดอกเบี้ย ตามกฎหมาย คำว่าตามกฎหมายทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยมันเข้าร้อยละสามหมด อย่าลืมนะ สมมติคุณไปทำหนังสือรับสภาพหนี้เนี่ย เป็นเรื่องจ้างทำของแล้วเนี่ยแล้วบังเอิญเนี่ยไอ้ผู้รับเหมามันไม่มันไม่ชำระเงินคุณคุณก็ทำเป็นหนังสือรับสภาพหนี้พอทำเสร็จปุ๊บคุณก็บอกว่าถ้าไม่จ่ายจะต้องเออเงินจำนวนนี้พร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมายด้วยเนี่ย มันจะกลายเป็นร้อยละสามทันทีมันไม่ใช่จะร้อยละห้าแล้วนะไอ้ร้อยละห้านี่คือผิดนัดจำไว้เลยว่า ผิดนัดเมื่อไหร่ปุ๊บร้อยละห้ามันวิ่งเข้ามาทันทีเลย วิ่งเข้ามาอัตโนมัติเลยนะวิ่งเข้ามาทันทีไอ้คำขอท้ายฟ้องที่เราขอขอกันไปเนี่ย ร้อยละห้าเนี่ยมันเข้ามาทันทีเลยเข้ามาแทนร้อยละเจ็ดจุดห้า เห็นไหม แต่ไอ้ร้อยละสามเนี่ยมันเป็นดอกเบี้ยที่เราไม่ได้ เราไม่ได้กำหนดกันเลยไม่เคยกำหนดกันมาก่อนแต่เรามี wording เขียนข้อความเลยว่า คิดดอกเบี้ยตามกฎหมายคิดดอกเบี้ยตามกฎหมายถือกฎเบี้ยตามกฎหมายสูงสุดเราจะกำหนดดอกเบี้ยตามกฎหมายสูงสุด ไอ้คำว่าสูงสุดหรือตามกฎหมายเนี่ยจำไว้เลยมันเข้าร้อยละสามทันที มันไม่เข้าร้อยละสิบห้านะมันไม่เข้านะไอ้ร้อยสิบห้านั้นคือคุณต้องกำหนดในสัญญากู้ชัดเจนว่าคิดดอกเบี้ยกันร้อยละสิบห้าต่อปีนั่นคือกำหนดชัดเจนอันนี้เราทราบกันอยู่ แต่มันมีประเด็นที่ว่าเราไม่ได้กำหนดดอกเบี้ยไว้แต่ทะลึ่งเสือกไปเขียนดอกเบี้ยตามกฎหมายสูงสุดสูงสุดของมึงก็ร้อยละสามจบจบข่าวเลยโดนร้อยละสามเลยเห็นไหม มีความต่างแค่นี้เองครับ อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปสงสัย สงสัยได้แต่ต้องมีจุดต่างจุดต่างอยู่ตรงนี้เองครับ จำไว้เลยนะครับว่าดอกเบี้ย ถ้าเมื่อใดกำหนดในสัญญาหรืออะไรก็ตามบอกว่า จะคิดดอกเบี้ยกันตามกฎหมาย คุณโดนร้อยละสาม สมมติว่าคุณให้กู้เป็นหนึ่งหนึ่งปีดอกเบี้ยดันเขียนว่าร้อยอ่าดอกเบี้ยตามกฎหมายคุณมีเวลาหนึ่งปีเนี่ยคุณคิดได้เขาแค่ร้อยละสามนะ พอครบหนึ่งปีปุ๊บมันต้องจ่ายเงินเราใช่ไหม ใช่ไหมแต่มาดันไม่จ่ายมันผิดนัด พอมันผิดนัดเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นอะไรล่ะ มันกลายเป็นร้อยละห้า นับจากวันที่มันผิดนัดทันที อ่าเห็นไหมเห็นไหมนี่มันต่างกันตรงนี้เอง ง่ายๆนะครับ ผมว่า อันเนี้ย เราควรจะศึกษาให้ดี นะครับ และจะได้ไม่ผิดพลาดหรือไปตอบคำถามเขาผิดๆไอ้คำว่าตอบคำถามผิดๆเนี่ยส่วนใหญ่เราเราเรากับลูกความนี่แหละที่จะไปให้ข้อมูลเขาผิดแต่ในวงการเราทนายทนายความเราเนี่ยเราสามารถจะแนะนำกันได้นะครับ คลิปเนี่ยผมก็เอามาพูดเนี่ย สั้นๆนะครับไม่ไม่ไม่อยากจะพูด ยืดเยื้อมากสรุป อีกทีหนึ่งก็คือว่าร้อยละสามเนี่ยจะใช้ในกรณีที่เราไม่ได้กำหนด อัตราดอกเบี้ยไว้ชัดเจน ร้อยละสามจะเข้ามาทันที นะครับแต่ถ้าเป็นร้อยละห้านี่ใช้ทุกอย่างเลย ที่เป็นการผิดนัดทั้งหมด ผิดนัดชำระหนี้ผิดนัดดูดหนี้นั่นผิดนัดเช็คผิดนัดจ้างทำความผิดคือมึงผิดนัดเมื่อไหร่เป็นผิดนัดละเมิด ร้อยละห้าแล้วครับ กฎหมายปรับลงมานะครับคิดง่ายๆแค่นี้เองไม่มีอะไรยากนะ ก็วันนี้คิดว่า จะมาพูดกันเนี่ย ประมาณนี้นะครับ เราสื่อสารกันเนี่ยผมผมก็คือใช้ความเป็นเพื่อนนะไม่ได้ใช้ความเป็นทางการอะไร เอาเนื้อหานะครับเนื้อหาล้วนๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรที่มันดูแบบ เวอร์วังอลังการเกินไปนะครับ ผมใกล้ชิดท่านนะครับท่านมีอะไรปรึกษาผมมาได้นะครับส่งไลน์มาก็ได้ถามในโพสต์ก็ได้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 หมดเราจะช่วยเหลือกันนะครับ เราเป็นพี่น้องกันนะครับอ่ะวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ มีอะไรคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงให้ท่านดูอีกทีนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว